กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ตามกูอีกแล้ว
เออไม่ครับผมใช้มานานนะครับ
แล้วผมขาวนี่ใครอ่ะ
เอาไหมเอาอีกรอบไหม
ถือไม้ใครอ่ะ
เดี๋ยวก็ชนะเอก
พี่เมฆครับบอส
ไปเรื่อย
อ๋อ
จะเอาอะไรมาชนะกูนะ
เฮ้ยพี่เมฆแต่งตัวหล่อว่ะ
หล่อเกิน
แต่งตัวหล่อเกินพี่เมฆ
พี่อิวครับพี่อิวพี่อิว
เน่เน่คว้าอาวุธว่ะเว้ย
เอาไม่ใช่ไอยู
เฮ้ยยามันเปลืองไม่มีที่ชูบผมสู้นะ
กูทักถูกปะเนี่ยอะไร
ไอ้เหี้ย
ไอพี่ไอยู
เออ
คือเขามาปุ๊บคือเขาโค้ดรับแก๊งเราคนเข้าแก๊งอลันจัดเอ้ยมันทุบไม่ได้นะ
เออไม่มี
ระบบกำลังจะลบยานพาหนะทั้งหมด
เอ ดีสามพันนะพี่
กรุณานำยาน พาหนะของท่านไปเก็บให้เรียบร้อย หรืออยู่บนยานพาหนะของท่านไว้เพื่อป้องกันยานพาหนะหาย
เฟียวเฟียว
ขอบคุณครับ
อันนั้นอ่ะแต่ประเทศนี้แบบโอ้ยเฮียโคตรเฟียวอ่ะพี่เคนถ่ายรีป่ะ
อวยอวย
พี่เคนถ่ายรีป่ะ
ไอ้เหี้ยเออมีแต่คนพาครอบครัวพาครอบครัวมาเที่ยวไอ้เหี้ย
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนสีผิวกันไหม
ใครเปลี่ยน
มามามา
ไปไปพี่อ่ะ
เปลี่ยนทำไม
พี่ดูดิขาววอกเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เกมมันนี่ไงมันไม่ได้เปลี่ยนตอนเมือง
เออ
เขาแต่งให้ไง
ขาวสุดไม่ต้องเถียงกันนี่พี่กลวยขาวสุดจบ
ไม่รู้ถ่ายตอนเรียนตับ
ไม่รอคนครบค่อยถ่ายทีเดียว
ได้ได้ขอโทษครับขอโทษ
ไม่เป็นไรเนาะไม่ไป
ฉันไปคุยกับแฟนกันเด้อ
ไอ้
เขาไม่เอาแล้วเหรอ
เข้ามา
บอสครับผมมีเพลงอะไรร้องให้ฟัง
เรื่องอะไรอะ
ฉันเป็นกระเทยรักใคร
มึงร้องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
นอกใจ
ใช่ผมตรงเดียวกับกูทำไมวะไอ้ไข่
ไม่ว่า
พี่ตังกลวยพี่พี่จอย
ไอ้เหี้ยเขาเพิ่งเดินผ่านไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ว่าเขาเราล้อเขาอีก
อะไรนะ
ว่าไม่ใช่เปิด
ไปแล้ว
วิปเปอร์เหี้ยอะไรก็ดัง
อันนี้คือแก๊งเราหมดเลยไหม
ใช้ผมตรงเดียวกับกูทำไมวะไอ้ไข่ไอ้เหี้ย
อันนี้วิปเปอร์นะครับเนี่ยตั้งเหรอ
ติดหล่อซะแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ครับอันนี้วิปเปอร์วิปเปอร์วิปเปอร์วงยังใหญ่เลย normal วงโคตรใหญ่เลย
กูจะให้กูใช้ก่อนกูมา
กูใช้ก่อนกูสร้างก่อนกูสร้างแต่หกโมง
กูตั้งแต่ห้าโมง
เอาต่อยกันเลยต่อยกันเลยเว้ย
ใจเย็น ดูไอดีไปพี่จบจบใครมาก่อน
สงสัยปะล่ะ
ไม่ไอ
มีเอดีด้วย
คำนี้อีกแล้วพี่
เฮ้ยแต่ละคน
ใครเป็นใครของวะ
ไอ้แม็กไปชูมัน
ไอเลส
คนไหนคือเลสเนี่ย
ใช่ไหมทรงวัวเลียวหัวนะใช่
นี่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 
โหล
ลือกักแล้วรักก่อนนะ
แม็กแม็กชุบมาหน่อยแม็ก
ไออันนี้ก็ได้
เอดีมีให้ซื้อด้วยสามพันอ่ะ
มีไอ้แม็กเป็นหมอ
ฮัลโหลเพื่อนไปไหนนี่ตามเพื่อนหน่อยดิตามเพื่อนหน่อย
อะไรนะ
เฮ้ยใครมาช้าโดนปรับ
ตึงอะไร
แสนหนึ่งนะเว้ย
ใครนะ
ตึงไร มาใคร
ขอสำขอสำรองก่อนนะ
พาเพื่อนพาครอบครัวมาเที่ยวเที่ยวเนี่ย
ใช่ครับ
เยอะจัดเลย
ไม่ใช่ safe zone เฮ้ยถ่าย story ดีกว่า
ไม้หนึ่งมันคีย์ลอยไหมอ่ะ
เนี่ยเรามาวันแรกเราก็เปิด story เขาเลยนี่
สวยนี่แหละ
จะเปิด
นี่แหละ
จะเปิดเอาอะไรพี่ชิงแลนด์เหรอ
กระทืบหมดโดน
ก่อนมึง
ไม่คือเขายืนตรงนั้นคือเขาไม่ได้เป็นแก๊งเขานะเป็นงานนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอเป็นงานเหรอ
ใช่
ใช่
พี่ตรงนั้น
คืองานอะไรอ่ะ
ตอนแรกกูเดินไปถามบอกว่าทำอะไรครับพี่
สเปซชิพ
พี่โต้ยืนเป็นกลุ่มยืนยืนตรงโน้นหน่อย
แต่ที่นี่มัน
โอเคขอโทษ
ฟาร์ม ฟาร์มกินคอยฟาร์มอะไรไม่รู้อะพี่มีสามอย่างเอง
ขาย ไปก็มีคนซื้อหรอกน้อง พี่ขอฟรีพี่ยังคิดแล้วคิดอีก
ที่นี่มันมีแค่สามอย่างที่ขายได้เองเหรอพี่
ครับ มึงไปอ่านบ้างไหมครับ
เนี่ยพี่พี่ดูในอีโก้สิพี่
สามคนที่มาเหมือนกันนะมึงถามทำไมอีกวะ
คือตอนเนี้ยคือทุกคนไม่ไม่รู้อะไรไปไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง ตอนเนี้ยเราเราศูนย์หมดเหมือนกัน
อืม
ต้องเริ่มใหม่เหมือนกัน
เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้พี่เราแบบ
ไปบอยมึงไป
ท่านตัวซีเขีย
บอสครับเบิร์ก่อนนะครับเบิร์ก่อนหน่อย
บอกเกาะอะไรเฮียไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
เขามีเอาผ่านอะไรเข้ามา
เรารวมก่อนเนี่ยเรารวมเรารวมก่อนแล้วก็จะได้รู้ว่าเราควรไปทำอะไร
เราเปิด story เลยไหมครับบอสวันแรก
โอ้โห
เอาดิ
เอา
อ่าโอเค
ไฟเขียวนะ
ไปเขียวอะไรเฮียไม่มีของ
story วันแรกครับห้าสิบไฟ
นั่นไงเล่นลีกก็ชีวิตเดียวอะบอส
ห้าสิบไฟก็เลยไปเลยคุยไปฮะฟาร์มหาคอยแล้วไอ้เหี้ย
มีแต่นักเลงแถวเนี้ยกะทิอะกะทิไปไหนกะทิหายไปไหน
เนี่ยบอสมาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย
นี่เลยมาเนี่ยน้ำตาลเนี่ย
ใช่
พี่เด
ใช่กระทู
โจเซนอะโจเซน
อยู่กับแฟนหรือเปล่าครับไม่ค่อยเห็นเลยช่วงนี้
นั่น
stream ก็ไม่ขึ้นนะครับคนนั้น
อันนี้บ้านกู
พี่เคนอยู่ไหนอ่ะ
ต่อแถวตามบ้านก่อนเอันนี้อ่ะต่อแถวตามบ้านก่อนเดี๋ยวจะได้ให้ตามคนถูกอ่ะ
ไหนพี่อาทิตย์อยู่ไหนครับ
พี่เมฆอยู่นี่ครับ
เฮ้ยขยับหน่อยขยับขยับมานี่ขยับมานี่ดีกว่าขยับมานี่ดีกว่าดูความพร้อมหน่อยอย่างนี้อย่างนี้โชว์ความพร้อมเดี๋ยวขึ้นแก๊งเลย
นี่บ้านเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้จะได้รีบรวมคนแล้วก็ไปรับของสวัสดิการก่อน จะได้ของเล่นของอะไรด้วย
ขาดพี่ออนปะ
อยู่อยู่คนที่สาม
บ้านเรามาสองคนอ่ะไม่หลับ
ไอเลี้ยวไอเลี้ยวไม่อยู่อ่ะเลี้ยวคอมพัง
ไอเทนคนหนึ่ง
แทนคุงกำลังมาโจเซ่นอยู่กับสาว
พี่ออนไปไหนเนี่ย
บ้านเราไปไหนหมดวะ
ไม่พี่ออนอะไปไหนไปกินมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยบ้านนี้ครบเว้ยบ้านนี้ครบเว้ยห้าคนเว้ย
อ่าใครกำลังมาอีกแซนคุงปะอันนี้
ครบแต่มีแต่ตัวมืออะบ้านเองอะน้อง
ใช่ไหม ใช่
เฮ้ยใครให้อะไรมา
ไอเตอร์เรามีใครอีกวะสองคน
พี่ออน
บ้านบ้านพี่เมฆขาดใคร
ไอสกาย
ขาด
พี่ออน
ไอ้มั่ง
พี่ออนบ้านไหนพี่ออน
ไม่อยู่เดี๋ยวบ้านเราขาดโจเซ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามโจเซ่นให้
พี่จอนบ้านเราขาดใครอ่ะ
ไม่รู้
มันมีสามตัวอยู่แล้วปะ
สาม
ไอ้บีทอยู่บ้านใคร
สิบหกคนละ
บ้านเรามีใครอีกคนวะ
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละพี่ยอดเลยแต่พี่ยอดออกไปแล้วไง
โจเซ่นแป๊บ
นิกไม่เบื่อเหรอครับนิก
เบื่ออะไรครับ
แล้วมี
ถ่ายทั้ง
กี่คนอ่ะ
ถ่ายทั้งวันเลย
อะไร
สิบหกคนสิบหกคนตามเพื่อนให้หน่อยดิโอเซ่นแล้วก็ใครที่ที่ไม่ได้ลาเลี้ยวอ่ะไม่อยู่เลี้ยว
ใคร
เลี้ยวไม่อยู่
เอาคนไม่อยู่ก่อนดีกว่าตอนนี้ใครไม่อยู่
อ่ะเลี้ยวอ่ะเลี้ยวไม่อยู่อ่ะบ้านผมเนี่ยเลี้ยวไม่อยู่
เลี้ยว
โอเซ่นไม่รู้
มั่งใครอีกอะที่ลา
แทนคุณมาเลี้ยง
อ่ะแทนคุณไอ้มองอ่ะ
พี่พี่โจ
ป้องกำลังแต่งตัวอยู่
พี่โจกำลังขับรถมาครับ
ขับรถ โอ ซี หรือว่าในเกม
ในเกมครับในเกม
อ๋อว่าขับรถกลับบ้าน
คนที่กำลังมาก็มีหม่องมีบีท
ตอนนี้มีสิบหกสิบหกเจ็ดอ่ะเดี๋ยวรอมาก่อนก็ได้จะได้นับเออแล้วมีใครดูสวัสดิการไหมว่ามันมันได้อะไรบ้าง
ผมดูแป๊บนึงไปหนึ่งเด้อเอาเอ่อเอาแก๊งยี่สิบคนเลยนะพี่ลำ
แต่ยี่สิบคนเลย
อ่ายี่สิบคนจะได้เอ่อกล่องกาชากิฟต์อะไรทุกอย่างยูบี support แล้วก็เกาะสองพันเพนสองพัน เอ ดี หนึ่งพันแล้วก็กล่องตีหนึ่งร้อยกล่อง
เออ
แล้วก็รถ tier สามห้าคัน
มีรูปไหมส่งรูปมาก็ได้
อ่าเดี๋ยว
ส่งรูปส่งรูปในกลุ่มก็ได้
ไอ้นี่มัวบ้านนี่ใครนี่ หัวดำนี่ใครอ่ะ
โจ
พี่โจ
นี่
อยู่บ้านไหน
ตรงตรงกลางตรงตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า หนึ่งสองสามสี่
ส่งมาแล้วของเราในเฟซละในกลุ่มละ
สิบแปดคนตอนเนี้ย
ไอ้บอกสิบเก้า แทนคุณยี่สิบ อ่ะ
มั่งเลี้ยวใครอีกนะที่ลา
มั่งเลี้ยวอ่ะสองคนแล้วก็ ไอซีนเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ไหน
มั่งเลี้ยวมอส มั่งเลี้ยวมอสซีน หก อีกคนหนึ่งใครวะ
อืม
แทน มั่งเลี้ยวมอสซีนแทน
สกายออกแล้ว เอ้ยมอสไปไหนอ่ะ ตามให้หน่อยดิ
สตอรี่อยู่โรงพยาบาลเปล่า
เหรอ
มอเดียวกันปะวะคนละมอส
อ้าว มันมีสองมอสเหรอ
เรามีมอสเดียวไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
เอางี้ไอไอแทนนี่คือรู้ไหมว่ามันกำลังแต่งตัวหรือว่ามันยังไง
แทนบอกว่ากำลังเข้ากำลังตาม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตรงที่เราเกิดมา ตรงที่แลน แลนเหลืองอ่ะแลนเหลืองแลนซ้ายมืออ่ะ เพราะไอ้หมองก็น่าจะแต่งตัวอยู่
แลนที่แรนดอมมา
ใช่ใช่เพราะว่ามันรับสวัสดิการตรงนั้นที่เห็นล่าสุดอ่ะ
ไม่ต้องเบิกรถเยอะนะนั่งคาราสีจะได้ไม่วุ่นวาย
มันได้พอยพอยนะพี่หลังพอยสองหมื่น
สองหมื่น
เพราะอะไรวะ
เขาบอกว่า
พอยหน้าเว็บอะไรสักอย่าง
แก๊งยี่สิบคนได้พอยสองหมื่น
ไอแทนบอกอาบน้ำแป๊บ
ย้อน
เออ ไปเราไปนู่นกันดีกว่า เบิกรถไป
ไม่ต้องเบิกทุกคนนะนั่งสี่ไปเลย
ไอไอ skin เอ็ม ไนน์ มัน
บอส
พรุ่งนี้เนี่ย
เตอร์เบิร์ดดิ
อันนี้เราเราแค่รับสวัสดิการใช่ไหม
วันที่หนึ่งก็พรุ่งนี้ไงเพื่อน
อะไรอ่ะ
บอส
ข้างไหนว่างพี่ข้างไหนว่าง
ยังไงวะ
บอสได้ไหม
ใช่ไปเรื่อยๆนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บีไปเลยบีอะ
พี่ไปไหนเลย
เก็บไว้เก็บไว้ซ่อมรถก่อนเนี่ย
น่าเหรอเพื่อน
อ่าว่าไงนะเลส
บอสแค่รับเราแค่รับสวัสดิการใช่ไหม
แต่รับสวัสดิการก่อนตอนเนี้ย
โอเคแล้วผมผมมันมันเหม่อได้ไหม
ไม่หยุดไม่หย่อน
มันเหม่ออะไรวะ
หมายถึงเราเหม่อได้ไหม
ได้มาดิ
กวยมาเร็ว
อะไรอ่ะ
ขึ้นรถก่อน
รีอะไรอ่ะรีเจนบ็อกอะไรมาถึงแล้ว
รัดเข็มขัด
เลกาซี่
เล่นเลยเล่นเลยไป
อันนี้ใครอ่ะคนขับอ่ะ
ที่
อ๋อ
เล่นเลยเล่นเลย อีเวนต์อะไรวะ
รับของสวัสดิการก่อนแล้วเผื่อได้ของได้อะไรเดี๋ยวก็ที่เป็นคนรับเลยนะคือ
เงินเหลือ
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ